เอาละครับก็ต้องขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกคนด้วยนะครับอยู่ช่องบอลกับเกมโปเกซาก้านะครับคลิปนี้ผมจะมาลองจัดทีมผสมเล่นๆดูเนาะนะครับว่าจะมีหน้าตาแบบไหนบ้างสำหรับโปเกมอนที่ผมมีเนาะเอาโปเกมอนที่ผมมีแล้วกันนะครับตัวตรงตัวเติมเนี่ยไม่ต้องไปหวังอะไรเนาะนะครับเพราะว่าผมไม่มีอยู่แล้วนะครับตัวเติมอ่ะจะลองจัดดูเท่าที่จัดได้นะครับเพราะว่าเห็นหลายๆคนเนี่ยชอบทำทีมผสมกันนะครับแบบว่าไม่อยากได้ทีม buff ธาตุไม่อยากได้ทีมที่ธาตุเดียวกันอะไรเงี้ยแบบอยากจัดตามใจฉันผมก็จะมาลองจัดดูว่าได้หน้าตาแบบไหนบ้างนะครับแต่ว่าหลักๆที่เห็นว่าเขาต้องมีแล้วที่ผมเจอบ่อยๆก็คือโฮโอนะครับคือต้องมีในทีมผสมแน่นอนนะครับแล้วตัวอื่นก็จะเป็นตัว damage นะครับโฮโอหนึ่งตัวนั่นแหละตัวหนึ่งก็จะเป็นยูโนวานะครับอันนี้คือที่เห็นนะครับก็จะมีโซลามิลาดนะครับผมแล้วก็มิวทุกเกาะที่เห็นแล้วนะครับแล้วก็จะเป็นลูกี้อะไรเงี้ยนะครับที่เจอนะย้ำนะว่าที่ผมเจอนะครับผมแล้วก็จะมีกระดอนใต้ดินนะครับส่วนมากก็จะเป็นตัวที่มันสามารถแบกตัวเองได้เก่งด้วยตัวเองอะไรเงี้ยนะครับก็จะเป็นตัวพวกนี้เลยแต่ว่าที่เห็นเลยก็จะเป็นยูโนวานี่แหละนะครับแล้วเขาก็จะเอาโปเกมอนอื่นมาผสมด้วยอย่างเช่นเอาตัว sup มาสักตัวหนึ่งนะครับนี่ตัวนี้นะครับอันนี้คือที่ผมเห็นนะครับผมที่ผมเจอนะบางทีก็ไม่ใช่ตัวนี้บางทีก็เป็นตัวนี้อันนี้เจอจริงๆนะครับเคยเจอจริงๆไม่รู้ว่าใส่แล้วออกหรือเปล่านะครับแต่ย้ำว่าที่เจอจริงๆนะครับผมไม่ก็ผสมแบบนี้เลยนะครับคือทั้งมิวเกาะแล้วก็ยูโนวายืนด้วยกันโฮโออยู่กลางนะครับเพราะว่าไอ้สองตัวนี้มันเก่งอยู่แล้วคือมิวเกาะดูด buff จากฝ่ายตรงข้ามได้ส่วนยูโนวาก็ล้าง buff ฝ่ายตรงข้ามได้ใช่วะใช่ดิจำไม่ผิดหรอกนะครับผมพี่อย่าไปอ่านด้วยนะครับเอางี้แหละ <laughs> เรียวๆเขาก็เลยใส่แบบนี้มาแล้วก็ไปโซลาอีกตัวก็คือผสมโฮโอมาใส่เปิด buff นะครับแต่ถ้าเอาจริงๆนะส่วนมากเนี่ยสิ่งที่เขาจะติดมาไม่โฮโอก็ตัวนี้นะครับผมเขาจะเอามาให้เราได้ติเลยนะครับแต่ส่วนมากที่เห็นเนี่ยก็จะมีโฮโอหลักๆแล้วแหละนะครับแล้วก็หนูชมพูเนี่ยอาจจะเป็นตัวเลือกเสริมนะครับผมแต่หลักๆแล้วที่จะเป็นตัว damage หรือกระดอนใต้ดิน master มีทุกเกาะยูโนวาโซลามิลาแต่ว่าก็ไม่แน่ใจว่าเขาจะผสมอะไรบ้างเนาะก็แล้วแต่คนเนาะแต่บางทีใส่หน้าตาแบบนี้ก็มีนะครับทั้งผลแข็งทั้งผลเผาแล้วก็เอาโฮโอเป็นตัวยื้อ turn นะครับก็คือเปิดอมตะแต่ว่าหน้าตาประมาณนี้ไม่เคยเจอนะครับแต่ถามว่าอยากลองไหมโคตรอยากลองแต่อันนี้ไม่ใช่ผสมนะอันนี้มันเซตบินทั้งเซตเลยแต่ว่าแค่ไม่มี buff ท่าเฉยแต่ว่าแม่งเชยแม่งเท่ว่ะทุกผู้ชมแต่ส่วนมากแม่งจะยึดตัวหลักไว้ประมาณนั้นแหละนะครับเอ้ยตรงนี้น่าลองนะเอาปิกาจูมาใส่นะครับผมน่าลองนะเพราะว่ามัน damage แรงไงนะครับแล้วก็เอาหนูชมพูมาใส่ตัวนึงอย่างเงี้ยอันนี้ก็น่าลองนะครับสำหรับทีมผสมทีมนี้ใครอยากจะจัดก็ลองจัดดูเนาะนะครับมันผสมได้ถ้าจะให้ผมแนะนำเนี่ยยึดโฮโอเป็นตัวหลักเลยแต่ไม่แน่ใจว่าเขาจะเอาตัว damage มา2ตัวเลยไหมนะครับส่วนอีก2ตัวเนี่ยเลือกกันเลยตัว damage นะครับถามว่าผมสนใจไหมผมสนใจมากเพราะว่าผมก็เบื่อแล้วนะครับทีมผสมที่ผมอยากผสมมากที่สุดหลายๆคนถ้าใครเคยดู stream ก็น่าจะรู้นะไม่ใช่แค่ใน stream ในคลิปก็เคยบอกนะครับอันนี้คือทีมผสมแบบช่างแม่งมันนะครับไม่ต้อง buff ไม่ต้องอะไรเลยผมอยากจะถ่ายโอนตัวหลังผมเนี่ยทั้ง3ตัวมาไว้ที่ตัวนี้แต่ว่ามันต้องใช้พลังกายเยอะมากมันต้องเก็บโดนัทเยอะซึ่งผมยังไม่ได้เริ่มเก็บอะไรเลยนะครับผมมันก็เลยไม่ได้ทำสักทีใครที่ผสมทีมอะไรยังไงอยู่นะครับลองคอมเมนต์พูดคุยหรือแลกเปลี่ยนความเห็นกันได้นะครับผมเพื่อผมและคนดูอื่นจะได้ไอเดียมาลองเล่นเพิ่มเนาะนะครับงั้นก็สำหรับคลิปนี้นะครับขอลาไปก่อนเพียงเท่านี้นะครับผมมาลองผสมเล่นดูแค่นี้พอนะครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าบ๊ายบาย